สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่าน พบพ้อกันอีกนะครับ คลิปที่ 2 คลิปนี้ก็พบกับบ่าวนะพาเพลินนะครับ ตอนนี้ก็สิพาเพลินเรื่องกินข้าวนะครับ มื้อนี้เฮ็ดเองครับ กับข้าวก็จะมี อันนี้คือ นี่ครับ ไข่ครับ บ้านเฮาฮ้องห้วยไข่ แกงใส่หอม ใส่ผักชีนะครับ อันนี้เป็นลาบงัวนะครับ มีพริกสดพร้อม ลาบงัว ส่วนนี้เมนูผักครับ ผักมีเยอะแยะ มีผักเยอะแยะเลย ยั่วๆ นะครับ ยั่วๆ น้ำลายไหล อันนี้ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ทอด ยั่วๆ น้ำลายไหลนะครับ บ่แม่นส้มเด้มื้อนี้ มื้อนี้บ่แม่นส้ม คลิปหน้าจั่งสิเป็นส้มเปรี้ยวๆ เปรี้ยวปากนะครับ อันนี้หิวแล้ว กินข้าวซะก่อนครับพี่น้อง มาเด้อ FC ทุกท่าน มากินข้าวนำกัน พริกหน่วยครับ ลิ้นฟ้าครับเนี่ย อร่อยมาก ลิ้นฟ้าจะออกขมๆ ภาษาอีสานบ้านเฮาฮ้องหมากลิ้นไหม้นะครับ ลิ้นไหม้ก็แซ่บ แต่จักหน่อย ขอคำแรกนะครับ ทำเอง เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ น้องเขาเรียกว่าแกง ไข่เห็นไหมครับ ไข่ ไข่ สุดยอด แซ่บมากครับ ใส่ใบพิลังกาสาด้วยนะครับ อันนี้คือใบพิลังกาสา เนี่ย ใบพิลังกาสานะครับ ปลูกเอง เป็นรักษาต้านในเรื่องของโรคมะเร็งด้วย เขาบอกนะครับ <coughs> ไหนดูดิ ลาบงัวครับพี่น้อง แบบ คือถั่วพูครับ ถั่วพูปลูกเอง หรืออย่างว่า อร่อยมาก มาครับ มาครับ FC กินข้าวนำกัน มื้อนั้น เมื่อกี้ห้วยไข่ มื้อนี้ตับครับพี่น้อง ตับ คุณก็สุดยอดเลย ข้าวติดมือครับพี่น้อง ข้าวเหนียว เพราะว่าอุ่นข้าว เพิ่งกลับมาจากอุดร มาฮอดครับ <coughs> รดน้ำต้นไม้ ปลาห้าง พริกสดน้องเงาะ จังกับ ยั่วๆ พี่น้องครับ น้ำลายแตกยัง น้ำลายไหลยังครับพี่น้อง <coughs> กำลังหิวข้าว <coughs> คำที่สองครับ มีไข่ด้วย ไข่ไก่ครับ มาพี่น้องกินข้าว <coughs> มีความสุขกับบ้านหลังน้อยๆ คำต่อไปครับ <coughs> พี่หลังก็อาสา กับน้อง หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้ ออกรสชาติขมๆ ลิ้นฟ้า อันนี้อร่อย เป็นถั่วพูน้อย ถั่วพูเล็ก ตั้งแต่สมัยตะกี้ บ่มีกินหยังแซ่บกรอบหวานกรอบครับ ปลูกเอง ปลอดสารพิษ เลียหอนมือ เดี๋ยวสิเลียนำบ่ ยั่วๆ <coughs> วันนี้ไม่ได้ยั่วน้ำลายตรงนั้น บ่ได้ยั่วน้ำส้มมื้อนี้ ยั่วกับข้าวมื้อนี้ กับข้าวแซ่บ คลิปหน้า จั่งสิยั่วพี่น้องด้วยหมากส้ม จะเป็นหมากหยังก็ติดต่อตามตอนต่อไป คลิปต่อไป เพราะว่ารอบที่แล้วนะ <coughs> เป็นบักม่วง รอบนี้บ่แม่นบักม่วงแล้ว ต้องเป็นส้มอย่างอื่น ที่จะมายั่วเอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ อีกคำหนึ่ง พริกดิบ พริกอ่อน ตัวผู้ พิลังกาสา แซ่บหลาย พิลังกาสาจะออกรสส้มๆ หน่อยนึง ออกส้มๆ ออกเปรี้ยวๆ หน่อยนึง กินกับ ป่นกับแจ่วแซ่บ เนี่ย ใบวิลังกาสา แซ่บจนซ้อนหลุดมือ เบิ่งพี่น้อง จักข้าวเหนียวบ่เหนียว ข้าวติดมือ ติดคักติดแน่ หมากสุดท้าย มันมาพอดีกิน จักบาดก่อนเด้อพี่น้อง ลองคอก่อน ก็ฝากเอฟซีทุกๆ ท่าน พ่อแม่พี่น้องนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ คันอยากให้มีอันคลิปหน้าที่มายั่วยั่วยั่วน้ำลายนะครับ น้ำลายแตกกัน พ่อแม่พี่น้องเอฟซีน้ำลายแตกกะให้กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้บ่าวนะพาเพลินหน่อยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ